สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่เอี้ยงมาพาทุกคนนะคะ ไปทำสูตรกำจัดเพลี้ยแป้งแบบเร่งด่วนกันค่ะ ใช้แค่สองอย่างค่ะทุกคน มีน้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็น้ำยาล้างจานค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยจ้ะ น้ำส้มสายชูนะคะ ใช้กับน้ำหนึ่งลิตรนะทุกคนสามช้อนโต๊ะนะคะ ผสมไปเลยจ้ะสองสามนะคะ แล้วก็น้ำยาล้างจานจ้ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะทุกคน น้ำส้มสายชูก็ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำยาล้างจานเนี่ย เราใส่เพื่อให้มันจับใบนะคะ เวลาที่ฉีดพ่นใส่ไปให้ค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนำไปฉีดพ่นนะคะ ไปฉีดพ่นที่บริเวณที่เพลี้ยแป้งระบาดนะคะ ตอนนี้แม่เอี้ยงพบว่าต้นชะอมหน้าบ้านค่ะ เพลี้ยแป้งลงค่ะ เดี๋ยวไปทำการฉีดพ่นไล่เพลี้ยแป้งกำจัดเพลี้ยแป้งกันเลยจ้า พร้อมแล้วไปเลยค่ะ ลุย เพลี้ยแป้งเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปฉีดกันเลยจ้าแม่เอี้ยงก็จะใช้เครื่องนี้นะคะ ฉีด นี่ค่ะ เป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะ เราเอามาประยุกต์ใช้กับการฉีดพ่นยานะจ๊ะ ได้เลย
ฉีดพ่นในเวลาช่วงเย็นค่ะ